สวัสดีครับ พบกับผมนงพบสุข channel อยากรวยต้องหมั่นทำทาน อยากสวยงามต้องหมั่นรักษาศีล อยากมีสติปัญญาต้องหมั่นภาวนาสมาธินะครับ ในวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับงานกฐินสุดท้ายที่วัดหนองคล้านะครับตำบลจักราชอำเภอจักราชของเรานะครับ เพราะว่าเป็นฤดูกฐินสุดท้ายนะครับ ในวันที่ 31 ตุลาคม แล้วก็ผมก็จะนำเสนอบรรยากาศในงานนะครับ ว่าทางวัดเขามีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเมื่อกฐินวันสุดท้ายแล้วเนี่ยของหน้ากฐินนะครับ ต่อไปก็คือว่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยท่านก็จะ เริ่มออกธุดงค์กันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการศึกษาธรรมเพื่อที่จะพัฒนาจิตนะครับ พระภิกษุสงฆ์ก็จะ ไปหาอยู่ตามป่าตามเขานะครับ อันนี้ก็คือเป็น หน้าธุดงค์อีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านก็จะออกไปอยู่ตาม วัดต่างๆนะครับ อย่างเงี้ย เพื่อหาครูบาอาจารย์เพื่อศึกษาข้ออรรถข้อธรรมนะครับ เพื่อที่จะได้มี สติปัญญาเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ในการธุดงค์เนี่ยนะครับ ผมก็เคยอ่านหนังสือแล้วก็ได้ถามครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยธุดงค์นะครับ ผมก็ได้ถามว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ ในการธุดงค์เข้าป่าอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าการธุดงค์เนี่ยมันก็จะสร้าง เขาเรียกว่าความกล้าหาญทางจิตใจนะครับ แล้วก็ ไม่ให้เราประมาทนะครับ มีสติทุกขณะจิตนะครับ เพราะว่าการเข้าป่าเนี่ยเราต้อง เจออะไรอีกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่านะครับ แล้วก็ สิ่งลี้ลับอะไรมากมายอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้การที่เราจะเข้าไปในป่าเนี่ย ศีลเราเนี่ยต้องบริสุทธิ์จริงๆนะครับ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์นะครับ ก็ อาจจะเกิดอันตรายได้ แล้วก็ การอยู่กับลมหายใจ การอยู่กับ สมาธิภาวนาเนี่ยต้องมั่นคงมากเลยนะครับ ดังนั้น พระที่ท่านผ่านการธุดงค์มาแต่ละรูปนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า ท่านผ่านในจุดนั้นมาแล้วและท่านก็ได้สภาวะพิเศษของใจในตรงนั้นมานะครับ เหมือนท่านเข้าถึงธรรมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ จนไปสู่ระดับสูงๆขึ้นยิ่งไปนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับไปดูกิจกรรม งานกฐินในครั้งนี้กันเลยนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอ้ เจ็บเจ็บ
โอ้ยดูเนี่ย
ภาพเด็ด
วิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ทังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสทารัคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปะทันตา ปริต วิกิตากิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปติริสิขาลตเตจันตริเค วิมา เน ดีเประเทจคาเมตรุวนะคหาเนเคหะวัตุมหิเกเต ภุมาจยันตุเทวาสละสลวิตเม
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้ ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วตกลงในท่ามกลางสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุปาทิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ตามกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ ขอจงให้สันทสัญญาณสาธุการะ ขึ้นให้พร้อมกันเทิน
สาธุ
ผู้ที่ต้องดูแล <laughs> เนาะผู้ใหญ่เนาะต้องเป็นผู้ดูแลทุกท่านทุกคน นะครับก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เห็นมาหลายหมู่บ้านนะครับตำบลหินดาดโดยเฉพาะท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูพระนมวนารักษ์ท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดใหม่พนมไพรบ้านตะเคอครับแล้วก็มีทุกโรงนะครับไม่มีรายชื่อรายนามผู้ใหญ่แม้นมีรายชื่อไหมเจ้าของโรงทานเพื่อเป็นอนุโมทนาทานวรรณสุขะนะครับปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเชิญในเบื้องต้นนะครับ ท่านใดที่มีความจำนงมีความประสงค์อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ในการรวมยอดของหมู่บ้านของท่าน